ชนะอีกแล้วโอ้ย
บอลเพิ่งเริ่มพ่อใหญ่บอลเพิ่งเริ่มจะบอลได้จบทั้งสองครึ่งเลย
เป็นเลยจานเด็กเป็นเลย
ยกเท้าครับไม่ให้ยกเท้าซะด้วยบอลออก ไปพี่เทพไปเสไปดิ คำเตะนะครับท่านสบตครับ ไปที่โอ้โหทักษะสวยมากนักเตะในตำนาน
ช่วยผู้ช่วยบัวเลย
ครับ กับที่คำเตะใต้ได้บอลขึ้นมาที่พี่อ้อครับพี่อ้อไตรคุณชม โยนมาลูกนี้ ออฟไซด์ล้ำหน้าครับพี่เทพ บอลกินยืนจากคำเตะเหนือครับ
บอลคิกสีดำนะครับ โอ้ ยังลิ้นของเขามันก็ดีเอาเอา ให้ใบแดงไปยังครับ ดูการเล่นนะครับสำหรับทีมบ้านเหนือของเราก็โอ้สุดยอด การส่งบอลเท้าสู่เท้าทักษะ ชั้นเลิศนะครับ
ทั้งสองทีมนี้นะครับถ้าย้อนไปได้ประมาณ 15-17 ปีถือว่าเป็นตำนานเลยนะครับในการแข่งขันกีฬาอบตคำเตย ถ้าไม่คำเตยเหนือเข้าชิงก็เป็นคำเตยใต้เข้าชิงนะครับดูแต่นักเตะแต่ละท่านแล้ว ในตำนานทั้งนั้นเลย
โอ้โหผิวมากนะครับสำหรับน้องต้นของเราโอ้โห ทักษะสุดยอดตอนนี้ทวีศักดิ์นะครับ ท่านผู้ช่วยบัวนะครับ
ง่ายแล้ว
กองกลางของเรานะครับ ไปแล้วครับโอ้โหจงอยู่นา บรรจงเราทักษะเหนือชั้นมากครับตอนนี้
เดี๋ยวก็เมื่อยเดี๋ยวเราก็เมื่อยแล้ว
ว่าไงครับโค้ยเกลือกิ้งดีเจของเรา ความคุยโอ้โหเล่นเอาเองเบิร์ดระบอก เอาอีกแล้วครับลูกที่สองเลยครับลูกที่สอง ไม่ผ่านนะครับ ฟาวนะครับฟาวพัก
ไปยิงไหมไม่ยิงยิง
โอ้ว่าแล้วครับซ้ายมหาการ อิทธิพงศ์ ครับนี่นะครับสั่งตรงมาจากเกาหลีครับคนนี้อัพโอ้ยสุดยอดมากครับจ่าสิบเอกป๊อต ลูกศิษย์เก่าคำเตยน้ำลำจิต เอาแล้วครับจะปั่นเสาสองหรือว่ายังไงครับ ต่ออีกครับ10 หลา 19โอ้โหเข้าอีกแล้วครับโอ้โห ฟาวนะครับลูกนี้ขวางบอลนะครับเจตนาขวางบอล ก็ยังเป็นครึ่งแรกอยู่นะครับระหว่างทีมกาย ขอให้ท่านมาชมเชียร์นะครับให้กำลังใจ ตั้งเลยนะ